มือปีศาจ
สวัสดีค่ะทุกคนมากินส้มตำค่ะ
แต่สวัสดีนะ
<laughs> มากินส้มตำร้านเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาซื้อของแล้วก็มากินส้มตำด้วย <laughs> ซื้อของแถมส้มตำค่ะ <laughs> มาเด้อพี่น้อง
ผู้ของแถมผมตำมาเด้อ อาปินดอนเด้อ
มากินน้ำสาวอุดร เพื่อนสาวอยู่อุดรนะคะ
กุมภาวะปีจ้า
ใครอยู่อุดร
ใครอยู่อุดรยกมือขึ้น
<laughs> ใครอยู่อุดรเม้นมา
เม้นมา คอมเมนต์และกดกระดิ่งด้วยนะคะกดกระดิ่งให้เพื่อนสาวด้วยนะคะ
<laughs> ว่างอีสาน
เดี๋ยว
นี่ จะมองไม่ค่อยเห็นส้มตำ แซ่บ
ส้มตำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทำไมต้องเอียง
โอเค
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมไม่ตั้งอ่ะ
กินมือแล้วเด้อ
อยู่อำเภอใดแน่อยู่กลุ่มเพราะว่าเด้อจ้ะทั้งนี่ เมนมาแล้วก็กดกำลังใจให้เพื่อนสาวนำเด้อจ้า กระดิ่งติ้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 งขอบคุณจ้า
เม้นมา ทอดมัน ทอดมันปลา อันนี้
แคบหมู
แคบหมู เพื่อนสาวทำเอง แซ่บๆ
ทำเหมือนง่าย
เนาะ
ทอดอยู่4 ชั่วโมงก็จะได้กิน
แต่ ขั้นตอนเยอะมากแคบหมูทำให้เป็น อือหือกรอบสนั่นเมือง <laughs> ฟันเกือบหลุดนะ
เหงือกบาน เหงือกกระพือปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห กระพุ้งแก้ม
มันมีไอ้นั่นเยอะไง หนังหมูมันหนานะชอบเนาะนักกะว่าน่าจะทำไอ้นั่นไง
แกง
แกงขี้เหล็ก น่าเคยทำนะ
น่าแซ่บอยู่
อย่ามาแต่แคบหมูหนาเลย ทอดมันกันยังหนาเนาะ <laughs> ว่าสิบ่ทวงเหรอเด้
รีบ รีบ
ก็สิเขียนปิตาขี้ข้านปั้นเนาะ
เออต้องโยนเลยอ่ะ หนาวอ่ะ หวงหวง
บอกน้ำเนะ
รสชาติพอกินได้อยู่บ่
ใช้ได้ใช้ได้
นั่งกินในร้านเลยจ้า
เงียบช่วงนี้เงียบ หลังโควิด
บ่เมื่อยสิ นั่งบ่
ยืนทั้งวันนะยืน แซ่บเถอะเด้หิวเนาะ
หิวอยากเลย แซ่บ
บ่แซ่บจังไดเสียชื่อเสียงหมด
อืมเสียชื่อเสียงสาวอุดร อืม ใส่พริกมาด้วยเนี่ย
ออก เผ็ด
อืม
ออกเผ็ดนิดนึงอยู่ เผ็ดหวานอร่อย
ตักไม่ได้
แต่ผัดหมี่ต้องใส่อันหวานๆหน่อยนึงนะว่ามันถึงจะกินอะ
อืม
ทุเรียนลูกนั้นไม่กล้าสั่งมานะกลัวมันอ่อน
มันหมดฤดูยัง เมืองไทย ทุเรียนหมดฤดูหรือยังคะ
หน้านี้มีอยู่แต่มันไม่อร่อยหน้าฝน
ทุเรียนโดนฝนไม่อร่อยเนอะ
น้ำมันเนื้อมันจะเป็นอันนั้น
แย่บอก
ทุเรียนอร่อยคือเดือนเมษา
อืม
พฤษภา หมอนทองนะ
น้ำมันดำเนี่ย
อืม
น้ำมันมันดำ
อันนี้อร่อย
ทอดมัน
ประหยัดประหยัด วันนั้นทำน้ำมันออกมาได้เยอะเลยอะ น้ำมันอันเนี้ยแล้วว่าจะเก็บไว้อยู่
อืม
หัวไม่ให้เก็บ
เอาทำไม
ตลกเหม็น
บ้านเราเขาเก็บไว้ทำอะไรกิน
หนึ่ง อืมหนึ่งไม่มีที่เก็บด้วยเดี๋ยวไปซื้อ งั้นไปซื้อโหลมาไว้
ผัดอะไรนะผัด
ข้าวผัดอร่อย
ซีอิ๊วอะไรเงี้ยเนาะ
ผัดข้าวผัดก็หอม
น้ำมันหมูอะ
น้ำมันหมูอร่อยสุดแล้วนะล่ะ มาแล้วจ้า กินคำใหญ่เลย
คำใหญ่คำโต จวดจวด
ตาเหลือก
เป็นคำพูดกันนะจวดจวด
สามีฉันก็ชอบพูดจวดๆฉันพูดบ่อยไงเขาจำได้ ไปได้จวดๆเช้า
อืม ดูน้ำส้มตำ เอามองไม่เห็น แซ่บ ขนมจีน
คนตำส้มตำมีน้ำ
ขนมจีนลงไปเนาะ
เขาบอกว่าใช้ได้ แต่ถ้าตำส้มตำไม่มีน้ำใช้ไม่ได้
Pattama นี่ไง
<laughs> ใช้ไม่ได้ขี้เหนียว
ตำทีไรไม่เคยมีน้ำมันเป็นไรอ่ะ
อยากให้เจอป้าแดง เหนียวก็เหนียวเหอะงัดด้วยแสงงัดออกมาเหมือน
อืม อืมกินไอ้
เซล เซล
อะไรนะมะกอก กินเปลือกมันอ่ะ
อร่อย
มันฝาดแต่ว่า พอกลืนไปแล้วมันหวาน
อืม เป็นพายรูปเป็นตุกเบิ้ง
เปลือกมะกอกค่ะ ว้าว
ส่งรูปนี้ให้นาตุกดู มามามา
แกเครียดไม่อ่านเลย
ก็เหนื่อยเลยทำงาน
เป็นยังไง เขายังช่วยยัง
ใคร
เมื่อกี้หิวหลาย
เครื่องทองนะพ่อได้จับโทรศัพท์แบบบางหัน บางหันมาอยากเห็นอย่างเลย <laughs> อยากซัดใจอย่างเดียว คนเหนือ เหนือเขาเอิญ กล้องขาหน่อยขาแม่
อืม
หิวหิว เคยฟังมาผู้ใดกล้องขาหน่อยขาแม่ เขาเอิญอีหยังกับภาษาอีสาน พ่อตา นัดชอบฟังตานะพูดนะ
เอาไปก่อนเด้อ
ไปก่อนนะจ้าแซ่บๆน้ำกัน
ขอบคุณค่ะ
ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love ปะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ
กดให้ Pattama ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ